ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีป้าลอนนะคะ
อ้าวสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับผมโอ้ถูกจริงๆเนาะปะหลอนครับโอ้ยอันจำได้เลยตอนนั้นเนาะวินาที
เออ เออ
งูวิ่งผ่านกลางวงเลยนะครับปะหลอน
เออวิ่งกลางก็หาถูกหมดแล้ว
อืมครับ ว่าอยู่ผมว่าอยู่ทำไม
แต่ว่าก็ว่าอยู่นะมันไปหาถูกโอ้มันเขามาสร้างเขามาหมองช่องเฮ็ดหมองหาถูกหมองถูกนอว่ะ
ครับ ครับอืมก็เลยออกสามสองตรงๆเลยเนาะออกเลขทูบใช่ไหมครับปะหลอน
แมน
โอ้แสดงว่าปู่
สมอเฮาเรียกมันก็บ่ไหลเรียก
ครับ
ค่ะ
ฝันก็บ่เข้า
ครับ
เอาสามเทื่อก็บ่ได้เนาะเลข
เออ
เอาจังไดก็บ่ไหลเออบัดได้แผงงูเขามาวางถูกเขาบ่อนอื่นก็บ่เข้าป้าว่าเขาหมองถูกพอดีจังป้อเนาะว่า
ครับอืม
บ่อนเฮ็ดบ่อนนั่งก็กว้างบ่แพ้พระสัมภเขาหมองแต่วางถูกเนาะ
ครับอืมเหมือนปู่ท่านจะมาบอกว่าอันเลขทูบนี่แหละออกแล้วอย่างนี้ใช่ไหมครับปะหลอน
แมน
ครับอ๋อก็นั่งนั่งอยู่มันพะว่อมากลางวงเลยเนาะปะหลอน
อืม มันบ่บ่มากก็มาวางถูกยังว่ามาบ่ได้บ่มาป่าก็ยังว่ามาหมองถูกอ่า
ค่ะ
อืมครับ
บัดปัดอันมืออันปัดมือไล่ให้หนี้มันก็ยังหนีเนาะ
ครับหายไปเลย
โอ้ยยังว่า
ครับ
นี่แล้วมันเนาะเฮาโศกเนาะ
ครับ
ปาฏิหาริย์เนาะค่ะเนาะ
อืม
ปาฏิหาริย์
ปะหลอนพูดพอดีบอกว่าให้ให้มีปาฏิหาริย์เนาะมีจริง
อืม ให้มีปาฏิหาริย์มันก็มาหมองถูกโอ้ยจะว่าใจเฮาก็จดจ่ออยู่แตะเลขอันฝันเนาะ
ๆครับ
ค่ะ
เออแต่พอไปเอาเลขมันบ่ไหล
ครับได้แปดตัวเดียว
เฮ็ดจังไดก็บ่ไหลโอ้ยอะ
ครับ อืม
ว่าใหม่อีกเนาะสุดรุ่นเนาะ
ค่ะ
ครับ
ถ้ามันตรงๆแน่จักเทื่อนี่ก็ทำตรงได้เนาะ
อืม ครับตรงครับปะหลอน
ตรงอยู่ค่ะ
เออ
อืมครับอ๋ออัน FC ท่านไหนนี่อยากร่วมเล่าหายไก่ตัวกับป้าหลอนเนาะก็ติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์แอดมินได้เลยนะครับ
แมน เออก็สิได้เลี้ยงเพิ่นแล้ว เอิ้นเพิ่นมากินน่ะ
ครับครับ
ค่ะ
จังสิได้ว่าไม่ขอไม่วิกสิมานี่
ครับ
ค่ะ
อืมก็เกิดถ้าคือว่าเพื่อนให้แล้วอย่างเงี้ยเราก็ต้องซื้อตอบแทนเพื่อนอย่างนี้ใช่ไหมครับป้าหลอน
แมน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 
อ๋อครับอืมทีนี้ขออนุญาตถามป้าหลอนนะครับหลังจากที่เลขออกไปแล้วเนี่ยปู่ท่านได้มาหาป้าหลอนไหมครับ
กะบ่ฝันได้กะบ่อันพิษสังเกตได้
อ๋อครับ
อ่า
อ่าเพื่อนเพื่อนไม่ได้มาทวงเหล้าเหล้าหรือว่าไก่อย่างนี้เพื่อนได้
บ่บ่
อ๋อครับ
กะบ่ท่วงบ่หยัง
ครับอืมก็คือ
แต่ว่ามันก็อยู่นำของเฮาเฮานี่ตี้จิตใจของเฮานี่ตี้
ครับ
สัญญากับเพิ่นไว้เฮาก็ต้องเฮ็ดนะ
ครับอืมครับก็คือว่าแต่ก่อนนี่ตอนที่ปาหล่อนก็คือว่าปู่ให้แนวทางถูกทุกงวดทุกงวดนี่ปู่ได้มาทวงไหมครับหรือว่าปาหล่อนไปให้แกเองเลย
ก็บ่ท่วง แต่เพียงแต่ว่าอันคือคนที่บ้านอยู่ใกล้กันอยู่หน้าอยู่ใกล้กันนี่ล่ะลางเทื่อเพิ่นก็เป็นแบบบ่สำบายเป็นหยังจังซี่นะ
ครับ
มันก็ถือไปจังซั่นน่ะ
อ๋อครับครับ
เป็นป่วยโรคเป็นเจ็บท้องเจ็บหยังกะทันหันอิหยังจังซี่นะ
ครับ
บัดเว้าไปอิหยังไปก็เศร้าก็หายตรงสิติ
ครับ
อืม
อืมครับ
บัดเว้าเพิ่นอ่อนยอมเพิ่นอิหยังสิก็หายไปหน้าเจ็บท้องเจ็บหยังแบบกระทันหันจังสิเคยมีอยู่
ครับ
ก็เว้าไปน้ำล่มน้ำหยังไปว่าโอ้ยผิดจังสั่นจังสี่รับปากแนวนั้นแนวนี้บ่ได้เฮ็ดได้เฮ็ดแต่ซ้ำก็เศร้าจังซั่นน่ะ
ครับ
แบบนี้เคยมีอยู่ เคยเป็นอยู่
อืมครับอืมหรือว่ามันมันออกพรรษาแล้วมันจะแม่นเหมือนเมื่อก่อนแล้วใช่ไหมป้าหล่อนที่ว่าถูกบนล่างเนี่ยครับ
แมน
อืมครับงวดนี้ก็งวดที่สองแล้วเนาะป้าหล่อน
แมน
งวดก่อนถ้าจับดีๆนี่แตกสามตัวเลยเนาะป้าหล่อน
ค่ะ
เออเคยงอดก่อนสามถูก <laughs> อ่า
ครับ ครับ งวดนี้ก็ถูกอีกสามสอง
อ่าแมน
อืมแต่ก่อนนี่เคยถูก
เด็กมันกับโบนี้งอดเก่าคือกัน
ครับป้าหล่อน
ป้าก็ยังมานั่งคิดอยู่โอ้ยงอดตอนเพิ่นให้กบป้ายังว่าน้องให้ฮักขาฮักขาก็เป็นสี่ป้าว่าน่ะเนาะโอ้ยมาคิดเบิ่งมันเด็กมันโบนี้ตัวเก่านำเนาะ
ครับ อืมครับป้าหล่อน
อืม มันหวนอยู่ตัวเก่านี่ว่า
อืม ครับครับปู่
ว่าอยู่ โอ้ยว่า
ครับอันป้าหลอนครับ
ให้หาขาสองตัว
ครับ
สองก็เป็นสองเออสองตัวก็เป็นสี่ป่ะ
อ๋อครับ
มันออกสี่สี่สี่สองสอง
อ๋อ
สี่สองตัว
ครับครับผม
อ่าคันซื้อซื้อเป็นกับสี่สี่ว่ากัน
อ๋อเอองวดก่อนป้าหลอนให้สี่สี่ด้วยเนาะสี่สี่มันมาออกย้อนหลังอีกงวดนี้
เออ แมน
อืมครับ
มันเป็นจังสันตัว มันเป็นน้ำน้ำน้ำแบบว่า ในในความฝันมันเป็นจังสันเฮาก็เอามานั่งตีนั่งแปรน่ะ
ครับ
แต่ว่าบัดเฮาเสียเอาซะแท้เฮาบ่บ่เอาตัวปีตัวแปรนะเฮาก็เอาตัวตรงไปจังซั่นน่ะตัวเพิ่นบอกจังซั่นน่ะ
ครับ
เออนั่นทีอันก็มาออกตัวเฮาแปลงสิติ
ครับ
โอ้ยยังว่า
ป้าหลอนอันถ้าเกิดปู่ปู่ท่านได้ให้นี่ท่านจะให้กี่งวดครับป้าหลอนแต่ก่อนนี่ครับ
กะขั้นขั้นคือแต่ก่อนแต่ก่อนกับโอ้ยบ่ได้ว่าแล้ว เอาอยู่บ่เศร้าอันเดียว
โอ
อ๋อค่ะ
้
อ่า
ครับโอ้ถูกถูกตลอดเลยใช่ไหมครับป้าหลอน
แมนแมน
โอ้ครับโอ้แสดงว่า
อืมอันนี้ก็คือสิแม่นสิจับเข้ามาแล้วล่ะคิดว่า
ครับ
ค่ะ
แม่นตัวคือคืนนั่นเฮาไปเอานั่นเฮาบอกว่า เอาให้เกิดปาฏิหาริย์เบิ่งเฮาว่าเอาอยู่บ่อยู่โง่ก็แล่นเข้ามาวางถูกปากก็ยังว่าเอ้าแล่นเข้ามาก็แล่นเข้ามาหมองถูกพอดี
อืมเหมือนเพิ่นมาบอกเนาะ
ครับ อืม
มาย้ำ
เออที่เขาว่าน่ะเนาะโอ้ยแล่นเข้ามาก็แล่นวนอื่นก็บ่ว่าก็มาวางถูกพอดีก็ยังว่า
ค่ะ
อ้าวแล้วพอเอาเด็กมันบ่ออกมันบ่ออกจากตู้มันบ่ได้เด้
ครับ
ปกตินี่มันสิเห็นเลขตรง ตรงเงินแม่นบ่ค่ะป้าหล่อน
แม่นตรงเงิน
อ๋
เมื่อนั้นก็ได้เป็นเสียงเสียงถูกเบิ่งเด้อืม
ค่ะ
ก็เลยว่าขึ้นเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นเบิ่งว่าน้าถ้าสิให้ถืออีดีถ้าอยากกินเหล้าให้ไก่โตก็เฮ็ดปาฏิหาริย์ให้เห็นในแม่นยังว่ะว่าเราเว้าแล้วงูก็รวยมาบอนถูกบอนปักถูกโลดบอนถูกไฟนั่นละโลดอืมเนาะมาคิดเบิ่งว่า
ค่ะ
โอ้ยเนาะ
อ๋อ
ก็ถือว่าอันนั้นอยู่เนาะเพิ่นให้อยู่เนาะ
ค่ะ เพิ่นให้สองงวดแล้วเนาะค่ะป้า
แม่นก็ถือว่าเพิ่นให้อยู่ว่าเพิ่นมาบอนก็มาบอนถูกไฟทั้งไฟ โอ้ว่ะอืมนะหอดตุ้นประทานนั่นก็สิลองเบิ่งอีกอยู่เที่
ค่ะเทื่อ
ครับ
ยมันเกิดปาฏิหาริย์อีก
แตกอีก
ครับ
ค่ะ
โอ้ยแต่ว่าอันแอดมินนี่อยากเดินทางไปขอให้กับ FC กับตัวเลยครับปาลอนอุบล
ไกลเนาะ300 กว่าโลนะคะ
อืมอุบลสามร้อยกว่าโล
แมน
อืมครับโอ้ยเผื่อได้ค่าน้ำมัน
ละไกลหลายเนาะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ถ้าว่าเนาะมีเจ้าภาพค่าน้ำมันนี่เป็นตาไปขอได้อยู่เนาะปาลอนเนาะ
แมน
อุบลราชธานีนะครับสามร้อยเกือบสี่ร้อยโลนะครับท่านผู้ชม
แมน แมน
ครับแต่ว่าก็จะได้ลงไปอีกทีก็ปีใหม่นู่นแหละครับปาลอน
ค่ะ
แมนจังว่ากัน
ครับ
หรือบางเทื่ออาจจะฮอดวิกสิมาป่าสิลองเบิ่งอีกก็ได้
ค่ะลองขออีกเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ลองขอเบิ่งอีกก็ได้ จังสิเว้าสู่ฟัง
ครับ
แต่ว่าสมัยแต่กี้นี่ได้ใช้ธูปบ่ค่ะ
อ่า
หรือว่าเอาแป้งไปโรยแล้วก็ขึ้นมาเองจั่งซี้ค่ะ
ธูปดอกไม้
อ๋อ
ดอกไม้ธูปเทียน
ค่ะ
เออเทียนพร้อมธูปพร้อมคืนนั้นมันก็สุกเสริญเนาะ
ค่ะ
ครับ
ไปคืนวันอิหยังเกาะวันแข็งบ่ค่ะป้าหล่อน
เออ
อืมครับ
มันแข็งพร้อมวันอังคาร
โอ๊ย ยังดีเนาะที่เพิ่นยังให้อยู่เนาะค่ะป้าหล่อน
แม่น
อืมครับ
ไอ้แต่ว่ามันบ่ปรากฏเป็นตัวเลขเด้จังว่ามันบ่ไหล
ค่ะ
ครับครับ
เฮาก็มาคิดนำแต่ความฝัน คิดว่ามันสิออกอยู่นำความฝันแต่เสียงเบิ่งเลขถูกเฮายังว่านั่นเด้เนาะ
ครับ
ค่ะ
เอาเสียงเลขถูกเบิ่งว่าเสียงเลขถูกแล้วเฮาก็เว้าขึ้นอ้าวคันอยากกินเดาให้ไก่โต เออก็มาบอกก็มาเกิดปาฏิหาริย์ให้เห็นคือเคยเห็นคือคือเคยเกิดปาฏิหาริย์
ครับ
อยู่อยู่แล้วรวยมารวยมากก็มาอยู่ถูถูกพอดีนั่นดิ
ครับงู
เออ
งูมีพิษด้วยเนาะปะหลอน
งูมีผิดแล้วอะไรเขาบอกคนนี้คนกักหวยนี้
ครับ
โอ้ว่า
อืม
โอ้ย มันก็แมนอีดีตัวนี้เนาะ
ครับ ครับแต่ว่าเลขความฝันปะหลอนหลังจากที่ไปขอคืนนั้นแล้วตื่นเช้ามามันไปออกเลขรายวันนะครับปะหลอน
อืม แมนบอก
สามตัวเลย
มันไปออกรายรายวันสาม
ไปออกสามตัวน่ะป้าว่าอยู่
ครับ
ค่ะ
ถ้าไปออกเลขอื่นน่ะมันมันมันสิบ่ค่อยอยาก อยากออก เพราะว่าจำได้เที่ยหนึงเคยเอออัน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 เพิ่นอันยังก็
อ๋อครับ ครับ
ค่ะ
เอาแล้วได้สามตัวเมื่อนั่นพอเป็นมือเลขเล่าออกมันก็ออกเลขเล่าบ่ถึงสาม
อ๋อค่ะ
อ๋อครับ
เออ
แต่ว่า อั่นเรา
เพิ่นแหงมาเพิ่นแหงบังคับให้ป้าไปเอา อันยังบ่ทันคือคำท่านมือกลับ
ค่ะ อ๋อ
ป้าก็บ่เคยไปเอากังเว้นคือกันก็เลยไปไปบอนเพิ่นอยู่พุ่นน่ะ
ค่ะ
บอนเพิ่นอยู่อีดีพุ่นไปมื้อนั่นก็ได้สามตัว
อืม ครับ
โอ้ สามตัว
ไปออกเลขเล่าเบิดทั้งสามดอกตัวยังมือแรงมา
ค่ะตรง ๆเลยบ่ค่ะป้าหล่อน
อืม
แม่นตรงๆไปเลย
อ๋อ ครับ
เออ
อ๋อ ครับ ก็คือ
แต่ว่างวดที่ผ่านมาเราย้ำอยู่เดะเนาะว่าวันที่ 1 พฤศจิกาเนาะค่ะเนาะ
อืม
ก็มาอยู่นะคะ
แม่น
อืม ความ อั่น เหตุผลที่ว่า 486 มันไม่มารัฐบาลไทย อาจจะเป็นเพราะว่าไปออกรายวันแล้วก็ได้เนาะ ปาหล่อนเนาะ
แม่นมันไปจังสั่น
ครับ
นะ
มันก็เลย
แต่ว่า
ก็เลยมาออกไอ้เลขธูป
เลขเพิ่นก็ยังอยู่ในในวงของเพิ่นอยู่
ครับครับ
ค่ะ
เออ เพียงแต่เฮาก็สิบ่อยากเสียเพิ่นปานใดเฮาก็เอาน้ำความฝันตีงอดนี่
ครับ
พอเด็กออกแล้วป้าก็ห้องคือกันโอ้ยมันก็ออกเลขงูเลขถูกแหน่ป้าก็ยังว่า
ครับ
โอ้ แปลกอีหลีเนาะ
เออ
งูจั่งใดเลื้อยไปจั่งซั้น
โอ้ ยป้าว่าเออ
อืม อืม
โอ้ยเนาะว่า
ครับ
เอาหวดสิมาป้าสิลองเบิ่งอยู่ดอก
ครับ
ค่ะ
NFC บ่ได้มาก็สิลองอยู่
ครับ
ค่ะ
ลองก็สิบอกข่าวอยู่
อืม ครับ อืม
ถ้ามันเข้าอีกถ้ามันหยังถ้ามีโศกรวมกัน
ครับ อืมเผื่อ
คัน คันป้าหล่อนฝันดีจั่งใดก็โทรบอกแอดมินแหน่เด้อจ้างวดนี้
จ้า
อืม ครับ แล้วป้าหล่อนคิดไว้หรือยังครับว่า วันที่ป้าหล่อนจะไปขอนี่ต้องเป็นประมาณวันไหนครับป้าหล่อน
คุณละใกล้ๆมือเลขสิออกคุณละประมาณก่อนมือสิออกจักสี่หามือจังสินะ
อ๋อ
ค่ะ
ครับครับ
เออ
อืม แต่ว่าถ้าป้าหล่อน
มันจังคือจังสิคิวคักแนวนั้น
ครับ
ค่ะ
นะ
อ๋อครับ
ใกล้ๆมื้อเนาะ
แมน
ค่ะ
อืม แต่ว่าถ้าป้าหล่อนฝันนี่ก็จะฝันก่อน บางทีก็ฝันก่อนหน้านั้นใช่ไหมครับป้าหล่อน
จ้ากะระยะนี่ล่ะ เออก่อนหน้าหน้าก่อนสิออกอยู่ดอก
อืมครับ
อืม
ครับ ครับ
แต่ว่าเที่ยวนั้นคือฝันคักแต่ป้าหล่อนฝันว่าเขามาบอกว่าป้าหล่อนบ่มีโชค
โอ้
แล้วก็มาบอกสามตัวเนาะ
แมน
ค่ะ
เออ
หอยคันมันถือเป็นมันมันมันอยู่หอดหอดงวดนี่พร้อมได้
ครับ
ค่ะ
คนอันเออ เอากบใหม่สองตัวหักขาบ่ทั้งสองกะเถียงกันอยู่อ้าวหักทั้งสองมันก็เป็นสี่ตัวป่าว่านั่นโอ้ยมัน
อืม
อืมครับ
ตายเฮาเบิดตัวนี้เนาะ
ครับ
ตายหอนงวดนี้ได้คันมันผู้สื่อเป็นเนาะ
ครับโอ้
ค่ะ
สี่กับสองเนาะจะว่าสี่สองเสียกับสี่สี่สี่สองคันผู้สื่อเป็นแม่นบ่ล่ะ
ฝัน ครับ
อืมค่ะ
ครับ
แม่นอีหลีได้มันหันโอ้ยยังว่า มันเคยได้ได้ตัวใดคันฝันตัวใดได้ตัวใดไปเอาตัวใดก็สื่อตรงๆที่ละป่าคนบ่คือหมู่
อืม ครับ
เออยังว่ามันบ่ลืมจักเทีย
เพราะว่าป้า ป้างบน้อยเนาะป้าบ่ค่อยมี
อืม
อืม
เงินนะคะ
แม่น
ค่ะ
ตัวละหาตัวละสิบมันก็เป็นหลายเนาะ
ค่ะ
ครับ อันนี้ก็ของงวดนี้นี่ถือว่าเลขป้าป้าหล่อนไม่เยอะนะครับผม มีแค่สี่แปดหก
แม่นแต่ว่าเด็กเด็กป้านั่นบอกบ่หลายตัวดอก
ครับ
ค่ะ
อืม
อันไหนเพิ่นเพิ่นบ่เคยบอกหลายตัวดอก
ครับ
อืมเพิ่นบอกซ้ำจังสิล่ะเออ
มีแค่
แม่นไปขอแม่นแม่นฝันก็บ่หลายตัวคือกัน
ค่ะ
อ๋อ
อันมื้อนั้นขอสามเทื่อก็เลขบ่ขึ้นจักเทื่อเลยเนาะค่ะป้า
บ่ไหลบ่ขึ้นอ่า
เพิ่นบ่ให้เนาะ
เฮ็ดจังไดก็บ่ขึ้น
อืมครับ
อันมื้อนั้นเราไปวันอังคารบ่ค่ะป้าหล่อน
วันอังคารเป็นมือแข็ง
อ๋อ อืม ปกติป้าหล่อนนี่บ่ขอวันอังคารแม่นบ่ค่ะ
บ่กะไก่บ่ไหลแล้วหันละเมิดเพิ่นซื่อๆ
อืมค่ะ
อืมครับ
ว่าลูกหลานมาแล้วบ่อยากให้เสียเวลาขอเพิ่นซื่อๆ
เลาก็ยังใจดีอยู่ ค่ะ
ครับ
แสดงว่าดวงเข้ากับแอดมินอยู่เนาะ
ลูกหลานมาแต่ไกลก็เลยว่าเออบ่อยากให้เสียเวลาว่าซั่นดอก
อืม
ค่ะแม่นอยู่ค่ะป้าหล่อน
ครับ
แม่น
อืมครับก็เกิดถ้าว่า
คันกะว่าไก่สิออกมื้อสันวันดีป่าสิลองเบิ่งอีกอยู่ดอก
ค่ะ
ครับ
คันแม่นไปขอถูกมื้อนี่สิบ่ได้สามตัวพู้นบ่ค่ะป้าหล่อนเนาะ
อืม
จังว่าโชคเข้านี่ล่ะมันสิรวมกันอยู่ดอก
ค่ะ
ครับ
มันต้องเวียนมันต้องรวมกันอยู่นะ
ครับ
เออ
อืมครับ
มันต้องนะมันยามมันแหมยามจังสี่ตัว แต่เก่า
โอ้ช่วงนี้บ่ค่ะ
แม่น
โอ
โอ้ถึงเวลาแล้ว
้
เออ มันส่วงจังสี่ล่ะ
อืม
แต่เก่าก็ได้
ยามเพิ่นสิได้กินข้าวใหม่ปลา
เพิ่นมวนเฮากับมวนติ
อืมครับกำลังจะ
ช่วงเกี่ยวข้าวนี่บ่ค่ะป้าหล่อน
แม่น
โอ้ เพิ่นอยากกินข้าวใหม่เนาะ
จะกินข้าวใหม่เหงา
อืม
ค่ะ
ไหไก่โตเขาหล่อเขาเกี้ยน
อั่น
แล้วไปส่งเพิ่น
ป้าหล่อนเกี่ยวข้าวแล้วนี่ก็สิไปเลี้ยงเพิ่นทุกปีแม่นบ่ค่ะ
แม่นกลับไปให้เพิ่นคู่ปี
โอ้
เอา
อืม
เฉพาะเพิ่นมาบอกโชค
หมากเอาผู้
อืม
แม่นเอาหมากเอาผู้เอาเขาเอาน้ำแล้ว เราให้ไก่โตไปพอกอ่า
ค่ะ ตีกลองพร้อมบ่ค่ะ
ไปเรียกไปเกียเพิ่นแล้ว แม่น
โอ้เพิ่นมักม่วน
เพิ่นได้กินเฮาก็ได้กิน
ค่ะ
เฮาอิ่มเพิ่นก็อิ่มคือกันนะแนวเลี้ยงกินอยู่น้ำกัน
อืมครับ
อ่า
ครับก็
หรือ
ถ้าอัน FC ท่านไหนอยากมีบุญสัมพันธ์เนาะโลกงวดหน้าหรือว่าอยากจะช่วยเล่าไหไก่ตัวนี่ให้ติดต่อทางแอดมินเนาะปะหลอนเนาะ
อ้าวจ้า
ครับครับเดี๋ยว
น่าจะมีคนได้โชคได้ลาภนำอยู่
อ่า
เพราะว่าคนเบิ่งคลิปหลายเนาะของป้าหล่อนมื้อนั้น
เออเออ ครับก็เชื่อนะครับ
แมน
ค่ะ
ผมว่าไม่ได้มากก็ต้องมีคนได้บ้างนะเนาะ
ค่ะ
ก็คือว่าอยากอยากจะช่วยป้าหลอนเราไหซื้อเหล้าไหแก่ตัวให้ปู่ท่านเนาะนะ
แมน
ค่ะ
ครับ
จ้า
จะได้มีบุญสัมพันธ์ในงวดถัดๆไปใช่ไหมครับป้าหลอน
จ้า
อืมครับก็คือว่าถ้าถ้าไม่ให้ปู่ท่านนี่ปู่ท่านอาจจะไม่ให้เลยใช่ไหมครับป้าหลอน
จ้า
เพราะว่าป้าหลอนเคยอยู่รอบหนึ่งเนาะ
เรียกเพิ่นละ
ค่ะ
มีมีคนบอกว่าไม่ให้ป้าหลอนเนี่ยเอาไก่ไปเลี้ยงหลังจากนั้นมาก็ไม่ถูกอีกเลย
ก็บ่ถืออีกเลยเท่ายัง <laughs> เออบ่ถืออีกเลยป่าเขาก็มาเริ่มใหม่นี่
อืม ค่ะ
ครับ
เริ่มเฮ็ดใหม่ขอใหม่ว่าใหม่
ครับ
เพิ่นก็เริ่มมามาเข้าฝันใหม่อยุ่จังซี่ล่ะ
ค่ะ
ครับ
แต่กี้ก็บ่เข้าฝันเลย
แต่กี้ก็มิดไปเลยคือบ่จักกันแหละ
โอ้เข้าฝันก็บ่เข้าแม่นบ่ค่ะ
ครับ
แม่น
อืมก็คือว่าถ้าทำไม่ถูกเนี่ย
อืมเพิ่นเครียด
ปีมันเข้ารู้ๆนั่นว่าแต่ถือโอ้ยคนถูกบอกมาก็เอามา
เพื่อน
ค่ะ
เลี้ยงเพิ่นแล้ว
ครับ
ว่าแต่ถือก็เอามาเลี้ยงเพิ่นมันมีผู้หนึ่งที่ว่าอย่าเพิ่งเลี้ยงงวดนี่อย่าเพิ่งเลี้ยงเอามาอีกสักงวดก่อนเพิ่นว่า
อืมค่ะ
อืมครับ
มันก็เลยเป็นบ่ถือมาที่แนวออกรับปากเพิ่นว่าใจเพิ่นกินเนาะ
ค่ะ
อืมครับ
อืม
ก็คือเหมือนเรา
โอ้ยเป็นตายานที่หยังตัวแต่กี่ป่าเอาไปเลี้ยง
ครับ
ไปน้ำกันสองคนสามคน ไปเต้นออกจากกระตา
อือฮึ
แล่นนี่
อือฮึ
เพิ่นหิวค่ะ
ครับ
เป็นตาอันนั้นจะนะอีตะกี้นั่นเออ
ค่ะ
อืม ครับ
แม่นเพิ่นสิบ่ให้เฮาอีกคือตะกี้บ่จังบ่ป่าว่า
ครับ
นี่ล่ะค่ะป้าลอนเริ่มแล้วค่ะสองงวดแล้ว
เออ แม่นเออ
เหมือนเราไปบนบานเพื่อนเอาไว้เนาะ เหล้าไหไก่ตัว
ค่ะ
ก็ต้องให้เออบ่บ่บ่ไล่คันบ่ให้เพิ่นแนวแนวเฮาบ่ตาแนวบ่เห็นเนาะ
ค่ะ
ครับ
เฮาก็ต้องนับถือเพิ่นแนวมันลุกดูบ่ได้
ครับ
อืม
อืม ครับ โอเคเนาะ
จำหันดะจำเฮาว่านี่ล่ะ
ครับ
จำเฮาว่าโอ้ย เกิดปาฏิหาริย์แน่นี่เนาะ
ครับ
เออ
อืม
งูก็มา
ให้เกิดปาฏิหาริย์ให้เห็นแน่เฮาว่านี่ยกงูยังมาเนาะโอ้ย
ค่ะ
ครับ
ยังว่า
อืม
ก็เป็นตาเสียก็เสียบ้า
ครับ
อืม
อืม ครับ ถ้าเดี๋ยวยังไง เดี๋ยวป้าหล่อนฝันดี ป้าหล่อนก็จะโทรบอกแอดมินใช่ไหมครับป้าหล่อน
ค่ะ
อืม ครับเนาะ
ค่ะ ก็ขอขอบคุณป้าหล่อนนะคะสำหรับแนวทางเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
ครับ
จ้า
ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ
จ้า
ค่ะท่านผู้ชมอันนี้เป็นหลักฐานเก่านะคะ 372 เลขทูบที่งูวิ่งเข้าไปเลื้อยเข้าไปนะคะท่านผู้ชม ตัดเหรียญก็เป็น 3732 ตรงๆ เนาะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสำหรับใครที่ได้โชคได้ลาบเนาะอยากเลี้ยงเหล้าไหไก่ตัวปู่นะคะ ก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรนี้ได้เลยนะคะ 0970427306 ถ้าป้าหล่อนฝันดีจะรีบต่องวดให้กับท่านผู้ชมเลยนะคะ ให้พิมพ์ดอกันเข้ามาเยอะๆนะคะ แล้วก็กดติดตามทางช่องไว้นะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ